สำหรับการแนะนำในการเจริญพระกรรมฐา,านในวันนี้ก็ยจะขอจุดใหญ่สำคัญมาแนะนำบรรดาท่านทั้งหลายก่อนให้ถือว่าคําสอนคราวนี้เป็นคราวในระยะต่อไปนี้เป็นคําสอนมาตรฐานไปจำสำนักเป็นการสอนไปจำกันในสำนักของเรา และก็เป็นถือเป็นการมาตรฐานในการปฏิบัติในวันแรกนี้ก็จะขอเอาพระธรรมอันหนึ่งที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าทรงตรัสว่าบุคคลใดปฏิบัติได้ครบถ้วนท่านผู้นั้นจะเข้าถึงความเป็นผู้สำเร็จทุกอย่างตามที่ตนประสงค์ทั้งทางโลกและทางธรรม แต่ว่าวันนี้ในที่นี้เราพูดกันเฉพาะธรรมเรื่องของโลกไม่เกี่ยวโลกจะดีโลกจะชั่วยอย่างไรไม่มีความสำคัญเพราะคำว่าดีของโลกไม่มีะโลกมีแต่เลวมันดีก็ดีแบบหลอกๆโลกท่านแปลว่ามีอันที่จะต้องชิบหายไป สั์นี้ยังจงอย่าถือว่าเป็นคำหยาบเป็นศัพท์ปกติของพระพุทธศาสนาไม่ใช่ของหยาบไม่ใช่ของโลนไม่ใช่ของน่าเกลียดดรองนี้คำสอนในที่นี้พระพุทธเจ้าท่านเรียกว่าอิทธิบาทมีสี่บเลยการอิทธิบาทแปลว่าคุณธรรมที่ทำให้สำเร็จความประสงค์ทุกอย่าง ต้องมีกับท่านทุกท่านอย่าถือว่าไม่ไหวนะคำว่าไม่ไหวคำว่าไม่สามารถจะต้องไม่มีกับสาวกองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็ท้าไม่ไหวจริงๆแล้วก็ไปเถอะไปอยู่ที่ไหนก็ไปที่นี่ไม่ต้องการคำว่าไม่ไหวของคนใดคนหนึ่ง แล้วก็คนในสำนักเรานี่ที่ยังปากเสียใจเสียอยู่นนี่เลิกกันสินะถ้าไม่เลิกไม่ช้าที่นี่ก็ไม่ไหวเหมือกันรับไว้ไม่ไหวไล่กลับอย่าให้มันมีมันอยู่ในสำนักของสมณะเปลาผู้สงบยังจะมีอารมณ์เสียอยู่อีกเน่ยมันนั่งอยู่กันทำไม ไปที่อื่นเสียก็หมดเรื่องหมดราวไปตั้นี้เพราะอะไรก็เพราะว่ามีอารมณ์ใจไม่ดีพอถ้ามีอารมณ์ใจไม่ดีพอนี่ก็เลยทำคนอื่นเขาเสียด้วยสำหรับอิธิบาทสี่นี่มีอย่างนี้หนึ่งฉันทะความพอใจคือพอใจในการปฏิบัติความดี สองวิิยะมีความเพียรสามจิตตะมีใจจดจ่ออยู่ในสิ่งนั้นสี่วิมังสาใช้ปัญญาควบคุมอยู่เสมอหมายความว่าใช้ปัญญาควบคุมอารมณ์อยู่ตลอดเวลานี่ว่าปัญญาในที่นี้ ต้องใช้ใคร่ครวนเป็นตัวนำอยู่เสมอที่เรียกกันว่าสัมมาทิฏฐินีอ่อิทธิบาทสี่ข้อที่หนึ่งฉันทะพอใจอะไรพวกเราบวชเข้ามาเพื่ออะไรหรือว่าเข้ามาอยู่ในเขตพระพุทธศาสนาเพื่ออะไรผมก็อยากขอนำถ้อยคำการขอบรรยชาเอาสมัยก่อน สมัยใหม่นี่ผมไม่ค่อยอยากจะคบนักเพราะอะไรอะไรมันใหม่ไปหมดเองผมไม่ค่อยชอบของใหม่ราคาถูกของเก่าราคาแพงอย่างพระพุทธรูปของเก่าๆราคาแพงก่าของใหม่มาก <c oughs> นี่การคำขอบรรดาชาก็ไม่กันของเก่าราคาแพงกับของใหม่ มีจุดหนึ่งที่ได้กล่าวว่านิพานัสสะสจิกิยายะเอตังกาสาวังกเหตวาถึงแปลเป็นใจความว่าข้าพเจ้าขอรับข้ากาสาวพัดเพื่อจำทำให้แจ้งเสิ่พมนิพันธ์นี่เราขอบรรยชามาเรามีความมุ่งหมายอย่างนี้เวลานี้ถึงแม้ว่าจะเปลี่ยนไปบ้าง แต่ก็ยังมีถ้อยคำว่าต้องการพระนิพพานอยู่เหมือนกันนี่เป็นอนวุวาคําปิญาณของเราที่เราจะบวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาเราต้องการอะไรเป็นอนุ่าตเราต้องการพระนิพพานในเมื่อเราต้องการพระนิพพานแล้วเวลาเราพอใจเราจะพอใจอะไรฉันทะความพอใจ เราก็ต้องพอใจในพระนิพพานนี่การที่จะพอใจในพระนิพพานเนี่ยเขาทำยังไงกันถึงจะถึงพระนิพพานตอนนี้ไปเราก็ไปดูคำสอนของ,องสมเด็จพระสัมมาสัพพุทเจ้าเมื่อพระพุทธเจ้า,าบอกว่าคนที่จะเข้าถึงพระนิพพานได้นี่ก็ต้องขุดรากขุดเหง้าทุกกรรมที่เป็นอุศสนทิ้งให้หมด ได้กันหนึ่งตัดโลภะความโลภออกจากจิตด้วยเมื่อด้วยการให้ทานสองขุดความโกรธความเพียรบาทจองร้างจองผลานออกจากจิตใ,ให้หมดด้วยอาศัยการทรงพรมวิหารสี่ สามแตกความหลงออกไปเสียหมดด้วยนายของปัญญาที่พิจรารณาเห็นว่ากายนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในกายและกายไม่มีในเราเมื่อสรุปรวมง,ง,ง่ายๆเด็วก็เรียกว่าเราก็พอใจในในอริยสัจสี่คือเห็นว่าสภาวะของโลกทั้งหมดเป็นทุกข์ เอาง่ายชาติวิทุกขา้าความเกิดเป็นทุกข์เจราวิทุกขา้าความแก่เป็นทุกข์เมื่อนำพิทุกขังความตายเป็นทุกข์โสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาตความวเศร้าโศกเสียใจเป็นทุกข์และความพัดพรากจกของรักของชอบใจเป็นทุกข์ ความจริงข้อนี้ผมพูดปีหลายสิบครั้งแต่ว่าท่านหลายผู้รับฟังนะ่ะเป็นพู้สูตรบ้างหรือเปล่าเพราอว่าจำไว้ได้ไหมเทาก็นนำไปคิดนำไปพิจารณาบ้างหรือเปล่าเป็นพหูุสูตรแล้วเปล่าเป็นพหูรพรห้รูดถ้าเป็นผู้รู้มันก็จำอะไรไม่ได้รูดปิดเข้าไว้รูดกลางให้ไหลออก ส่วนที่ให้เข้ารูดปิดซะก่อนมันก็ไม่เข้าส่วนนี้เข้าไปแล้วรูดให้กว้างเทออกมันกเเ็เลยไม่มีอะไรกันนี่ถ้าเป็นพระสุจริงๆตั้งใจจริงๆเพื่อความดีเราก็ต้องจำก็ให้ได้มันเป็นของไม่อยากแล้วก็ใช้ปัญญาพิจารณาดูสิกนิดสิว่าอะไรที่มันเป็นทุกข์ ความเกิดเป็นทุกข์มันเป็นทุกข์ยังไงขณะที่เราจะเกิดเราอาจจะไม่รู้ขณะที่นอนอยู่ในท้องแม่ท้องพ่อเราอาจจะไม่รู้แต่ความจริงมันทุกข์อยู่ในท้องแม่ตอนนั้นท้าแม่กินของร้อนจัดร้อนเดือดร้อนเป็นทุกข์กินของเปิดจัดเปรี้ยวจัดเค็มจัดเดือดร้อนเป็นทุกข์ แม่ใช้กําลังกายเคลื่อนไหวมากเกินไปเป็นทุกข์อยู่ข้างในมันเหนื่อยทุกเวียงไปเวียงมาแม่เดินแรงๆวิ่งแรงๆนี่มันก็เป็นทุกข์ต่อมาเมื่อร่างกายโตขึ้นมาเมื่อร่างกายโตขึ้นมาแล้วเหยียดขาเหยียดแข้งเหยียดขาไม่ไหวนั่งคุคคอยๆอยู่ในท้องแม่เป็นทุกข์ มันจะเมื่อยก็เมื่อยมันจะปวดก็ปวดมผนก็เยียดไม่ได้มันก็เป็นทุกข์ถ้าไม่เข้าใจว่ามันเป็นทุกข์ว่างๆลงนั่งกอดเขา่าเล่นโกโก,โก้ึสามชั่วโมงแบบคนที่อยู่ในท้องนั่งคุยค,ยคยูเอาเขายันขึ้นมาเท้าอกเอาแขนรัดเขาไว้อย่างนี้ลงนั่งพิจารณาดูแล้วอยู่ในท้องแม่เป็นเดือนๆแบบนี้มันจะทุกข์ขนาดไหน เราจะมีทุกขเวทนาใดๆท่านผู้เป็นแม่ก็ไม่ทราบเด็กที่ต้องตายในท้องสินับไม่ทวนรู้ว่ามารดาบิดามองไม่เห็นทุกข์ของลูกภายในว่าจะมีโรคภัยไข้เจ็บอะไรบ้างนี่ขณะที่เกิดมันทั้งในมันไปทุกข์ทำมองไม่เห็นออกมาจากคันมารดาขณะที่อยู่ในคันมารดานี่มันก็ทุกข ออกมาแล้วอยู่ในคันมันดาและความอบอุ่นจากไฟธาตุของร่างกายมันดาออกมากระทบกับอากาศใหม่ๆเกิดการแสบตัวเสียงร้องจ้าปรายกฏนั่นแสนแดงว่ามันทุกข์หนักเจ็บแสบทั้งตัวนั่นก็เป็นทุกข์พะออกมาเป็นเด็กขี้ตรงนั้นเยี่ยวตรงนั้น มันเลอะเทอะไปหมดเด็กก็มีความรู้สึกเหมือนกับคนธรรมดาอาการสุกบโรกโซโคอย่างนั้นมันทนไม่ไหวจึงได้ร้องออกมาแสดงถึงความทุกข์ถ้าจะหิวอาหารต้องการจยกินอาหารแม่ก็ยังไม่รู้จะต้องร้องออกมาแล้วคนจ่รู้ว่าหิวมันหิวจนทนไม่ไหวจึงต้องร้องนี่มันก็แปลกายของความทุกข์รวมความว่าเกิดเป็นทุกข์ เมื่อเกิดขึ้นมาแล้วหาอะไรเป็นสุขไม่ได้รอารมณ์สัน้นๆหปาว่าความหิวความกระหายทุกวันนี้เป็นสุขหรือเป็นทุกข์ความป่วยไขย้ไม่สมบายทุกวันที่ปรากฏมันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์บางครั้งมีความปรารถนาไม่สมหวังมันมีความสุขหรือความทุกข์การปวดอุจจาระปัสสาวะมันสุขหรือมันทุกข์ เป็นมทุกข์ถ้ามันจะตายขึ้นมาละ่ะมันสุขหรือมันทุกข์นี่ถ้าคนนั่งคิดเอาก็นไปตามความเป็นจริงใช้ปัญญานิดเดียวนี่มันก็เห็นมาทุกข์ถ้าคนมีตายกะทูหูกะทะเท่านั้นเป็นพวกพระหูรูดไม่ใช่พระหหสูตรถ้าพระหูสูตรแล้วก็เขารู้ทุกข์กันมานานแล้ว นี่เมื่อทุกข์ไม่เกิดขึ้นมาอย่างนี้จะต้องพัฒนาเวลานี้มันหมดแต่มันเกินเวลาแล้วก็ไม่มีความจําเป็นทุกคนมันมีทุกข์อยู่แล้วถ้าใช้ปัญญานิดเดียวก็มองเห็นนี่ก็เป็นนั่งว่าทุกข์มันมาจากไหนนี่เราพอใจมองความทุกข์ชั้นทะทุกข์มันก็มาจากความอยากที่เรียกกันว่าตัณหาอยากอะไรอยากรัก ในเพื่อนในเพศตรงกันข้ามอยากรวยอยากโลดอยากหลงว่านั่นเป็นของกูนี่เป็นของกูนั่นมันทุกอย่างทุกสี่งทุกเสียงท,ทุกอย่างเป็นของกูไปหมดนี่อาศัยความอยากที่กล่าวมานี่แล้วมันเป็นปัจจัยให้เกิดเพราะว่ายังติดความอยากอยู่เพียงใดเราก็ต้องเกิดมาหาความทุก ในเมื่อเรามีความอยากอยู่มันทุกข์เรายังขืนอยากต่อไปเราก็หาความสุขไม่ได้ตอนนี้ทำยังไงก็หาทางทำลายความทุกข์ทำลายเหตุของความทุกข์คือความอยากไอหนึ่งอยากรักแม้ทำลายยากเหลือเกินอยากรวย มันอยากมาเสนานแล้วทำลายอยากได้อยากโกรธอยากพยาวาททำลายยากอยากหลงว่านั่นเป็นของเรานี่เป็นของเราทำลายยากทำไมจงว่ายากเพราะมันติดใจมานานแล้วโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งถ้าเกิดขึ้นมาแล้วพ่อแม่ปู้ย่าตายายนี่แหละสำคัญนะัก ส่งเสริมให้ลูกหลานทั้งหลายสร้างความทุกข์อยู่ตลอดเวลาทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่าพอลูกเป็นหนุ่มเป็นสาวขึ้นมาเถอะอยากจะหาคู่ครองให้ลูกมันจะได้เป็นฝั่งเป็นฝาไปเสียแต่ไปถามตัวเองว่าอการมีลูกมีหลานมาไปสุขเป็นทุกข์บอกโอ้ยทุกข์เลอเกินจ้ะ แม้มันเดือดร้อนลูกแต่และคนเลี้ยงมากว่าจะโตได้ก็เสียเงินเสียทองกระทบกระทั่งอารมณ์ที่ไม่พอใจบางคนลูกอกตันยูไม่รู้คุณก็เสียอ,อกเสียใจแต่ความทุกอย่างนี้มันมีแก่ตัวนะตัวไม่ได้จําเมื่อลูกสาวลูกชายโตขึ้นอยากจะหาคู่ครองให้คิดว่ามันจะได้เป็นฝั่งเป็นฝามันจะได้มีความสุข ก็ไอตัวเองเนี่ยสร้างพบกับความทุกข์มาแล้วแล้วคนอื่นมันกระทบมันประสบเหตุอย่างไรเรานั่นเข้ามาจะเป็นความสุขตรงไหนนี่นี่ครูใหญ่มันอยู่ใกล้แบบนี้มันยังละยากใครแหละก็พ่อก็แม่นั่นแหละเป็นตัวสำคัญมากในตัวโลบโมโทสันนี่เหมือนกันท่านพ่อท่านแม่นั่นแหละเป็นครูที่ดีที่สุด สั่งให้แต่เกียริแต่กายโลกโมโทสันไม่มีจังหวะถ้าหากินได้สมมาชีวะพระพุทธเจ้าไม่วา่าสอนให้โกงเขาบ้างให้ยื้อแย่งทรัพย์สินเขาบ้างให้ยักยอกเขาบ้างนี่พระพุทธเจ้าทรงทำนี้ว่าเป็นความโลภข้อสําคัญก็อยู่ที่พ่อแม่เนี่ยสำคัญแต่พ่อดีแม่ดีแล้วลูกมันเสียไม่ได้ไอ้ลูกที่จะเสียได้เพราะพ่อไม่ด,แมมดีแม่ไม่ดีมา อนเด็กๆตามใจเกินไปเอาลูกไว้ไม่ได้แล้วก็มานั่งเป็นทุกข์ในความโกรธความพยายามบาตนี่ก็ไม่กันคบค่าสมาคมกันมานานผู้ใหญ่ไม่จะสอนเด็กเสมอให้จําไว้ว่าใครเขาทาไม่ถูกใจคิดแก้มือคิดหักล้างให้ได้น,นี่ก็อาศัยผู้ใหญ่ไม่ดีสอนให้เด็กเสียแล้วนี่เราก็เลยเสียไปเด็กมันก็ถอนไม่ออก ในการจำมันน่นของเรานี่ของเรานอนของเราคนแก่แสนใจแก่หนังเหียวหนังย่นเคยไม่เคยคิดว่าตนจะตายยังคิดห่วงใยสองลูกสองหลาน่านนอนของกูหนี่ของกูนั่งของกูแบบนี้ไม่เป็นเรื่องเนี่ยตัวอาจารย์ใหญ่มันอยู่ในบ้านนี่เราจะมาต่อต้านกับอารมณ์แบบนี้มันก็ต้องหนักหน่อย พุทะต้าตสร้างอารมณ์กันใหม่ฉะนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรปรมศาสาตร์ธนดาจึงแนะนำว่าต้องใช้วิทยะความเพียรอย่างหนักใช่เหตุใช่ผลว่าทำไมหนอเราจะตัดราคะความรักในเพศเสียได้ทำอย่างไรหนอเราจึงจะตัดโลภะความโลภเสียได้ทำอย่างไรหนอเราจะตัดความโกรธความจ็บาดเสียได้ ทำอย่างไรหนอเราจรึงจะตายความหลงเส้นได้ร้อยตัวทั้งหลายเหล่านี้มันเป็นปัจจัยให้เกิดความทุกข์ในอริยสัตว์ต่อมาแล้วก็นั่งพิจรารณาพระธรรมคำสั่งสอนของ,องสมเด็จพระสัสรร์ว่าท่านแนะนำว่าอย่างไรว่อ๋อการจะตัดความรักในเพศหรือ ก็ตรงจังใช้กายยตานุสติกรรมฐานก็อสุภกรรมฐานดิข้าประหัตประหารมันไม่ชาความรักในเพศมันก็สลายตัวเพราะปัญญาไม่เกิดรู้ความเป็นจริงเราเะต่ยแตความโลภโมโทสันก็ใช้เมตตาคุณาต่รสการมีการให้ทานเป็นการปลักดันความโลภให้ออกไป เราจะทำลายความโกรธความย่ำไยเขาแอำนาจพรหมวิหารสี่เราจะเป็นผู้ไม่ยึดถือเนเราจะมีเป็นผู้มีปัญญาเข้าใจตามความเป็นจริงว่าร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราอันนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้พิจารณาดูววาร่างกายมันเชื่อเราบ้างไหมเราเลี้ยงมันเท่าไหร่แนะนำมันเท่าไหร่มันไม่เคยเชื่อ นี่ตัวนี้จะทำลายมันได้ลบมันมันก็มีกำลังต่อต้านมากก็ต้องใช้วิทยาความเพียงค่อยเคาะปทีิเล็บเคาะปฏิระน้อยไม่ใช่ว่าจะมาทำกันทีเดียวหมดวันนี้ยังไม่เคาะนะเพราะวันเริ่มต้นให้รู้จักใช้ที่บาทสี ต่อมาองค์สมเด็จพระมหาวันีตรัสว่าจะให้มีผลจริงๆต้องเอาใจเข้าไปจดจ่อในเรื่องนั้นไว้เสมอคือจิตตะเหมือนกับที่อธิบายไว้ในพระมวงสถวันปปนี้ว่าคำภาวนาหรือว่าพิจารณาเนี่ยยาปล่อยให้ว่างจากอารมณ์ของจิตคืออย่าให้จิตมันว่างถ้าจิตมันว่างจากภาระกิการงานอย่างอื่นแล้วก็ภาวนาไว้พิจารณาไว้ มันก็จะทรงอารมณ์อยู่สบายอารมณ์จะทรงอยู่เมื่ออารมณ์ทรงอยู่แล้วการใช้คำภาวนาทำให้จิตทรงตัวมีสติสัมปชัญญะการใช้พิจารณาเป็นปัจจัยให้เกิดปัญญาเหตุแต่สอหรับการนี้ต้องจิตตะเคราใจจดจอ่อจ้องเข้าไว้เสมอแยกมันคลาดจากจิตเมื่ออารมณ์จิตของเราสามารถจะทรงอารมณ์นี้อย่างนี้ได้เป็นปกติ หมายความว่าอารมณ์ไม่ว่างว่างจากการคิดอย่างอื่นเมื่อไรคำภาวนาเกิดขึ้นกับใจทันทีหรือว่าอารมณ์พิจารณาเกิดขึ้นกับใจทันทีถามถามวบางทีท่านจะบอกว่าไอ้อย่างนี้ไม่ไหวแต่ผมก็ต้องตอบว่าไหวไม่เห็นมันยากสร้างอารมณ์ให้มันชินภาวนาว่ายังไงพิจารณาว่ายังไงไม่ได้จํากัดไว้ ชอบใจอะไรเอาได้หมดเพราะว่าคราวนี้เราจะสอนมหาธิปฐานกันตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจะเริ่มไปด้วยมหาปฏิปฐานาสูตรแบบพิสดารแล้วก็จะสอนกันไว้ประเภทเป็นมาตรฐานประจำสำนักต่อไปก็ใช้มหาปฏิปฐานาสูตรเป็นปกติและความจริงตอนเช้ามืด ท่านเจน้าที่ฝ่ายส่งเสียงควรจะใช้ปฏิบัติธรรมภาริยะคือประโสูดาบันกับเบรารมีสิบรายการบนตอนเช้าหมดไว้ก็จะมีประโยชน์แล้วก็สบกัระยาอื่นบ้างเป็นการทบทวนกำลังใจเพื่อมันดาท่านผู้รับฟังจะได้กำหนดถูกในเมื่อเราใช้จิตใจจ,จดจ่ออยู่อย่างนี้ครกว่าจะบอกว่ายากคุจะตอบว่าไม่ยาก เมื่อมีอารมณ์ชินและอารมณ์จิตมันจะเป็นอัตโนมัติของมันเองเพราะว่าอารมณ์นิดหนึ่งมันจะจับอารมณ์นั้นขึ้นมาทันทีและหลังจากนั้นองค์สมเด็จพร,ระจินสีก็ใช้วิมังสาตัวนี้เป็นตัวสำคัญก่อนที่จะทำอะไรลงไปก่อนที่พระจะภาวนาก่อนที่จะพิจรารณา นว่าจะใช้ฉันทะความรักความพอใจวิริยะความเพียรจิตใจใจจิตจิตตะเอาจิตใจไปจดจอ่อตอนนี้ก็ต้องใช้ปัญญาเป็นเครื่องพิจรารณาพิจรารณาไว้เสมอว่าสิ่งที่เราจะทำอย่างนี้การพอใจอย่างนี้ ถูกต้องตามบทบัญญัติที่องค์สมเด็จพระชินดาสีบรมัสาเนดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำไว้หรือเปล่าถ้าถูกต้องตามนั้นใช้ได้ถ้าไม่ตรงใช้ไม่ได้จะรู้ได้ยังไงตำรับตำรามีคำสอนมีจะทำเป็นพวกพระโหรูดนะจงเป็นพระโหสูตรถ้าทำเป็นพระโหรูดแล้วก็ ลงเอาเวจีมหานรกกันแนะ่เพราะอยู่ในเขตปูชนียาบุคคลนี่ในเขตปูชนียสถานชาวบ,บ้านชาวเมืองเขาไหว้ชาวบ,บ้านชาวเมืองเขายกมือไหว้เขาบูชาเขาให้ข้าวกินเราไม่ใช่ครวาธรรมดาต้องทำตัวให้ถูกต้องตอนนี้เราจะใช้ความภาคเพียงก็ต้องเพียนให้มันถูกจังหวะ เพียงอย่างไหนจะสังหารอะไรกันแนะ่คําว่าสังหารนี่ไม่จะสังหารคนสังหารกิเลสจะจับจะเล่นใจกลาข้อไหนกันแนะ่แล้วก็รับฟังกันต่อไปถ้าคําสอนนี่มันจะช้าไปแล้วก็เอาแบบฉบับเก่าๆมหาอธิปทานอสุก็ดีคําสอนในภิกขญาณกะสารธรรมในคู่มือกรรมฐานก็มีมีอยู่แล้วตำรับตำรามีครบถ้วน ไม่น่าจะมีอะไรที่ใช้คําว่าไม่รู้ว่าเป็นเครื่องปฏิบัติแต้วก,ก่อนจะใช้จิตต่ก็ใช้ปัญญาไข้ควรแท้ดีเป็นอันว่าวิมังสาขอ้อนี้เป็นตัวที่มีความสำคัญที่สุดต้องใช้ประกอบอยู่ตลอดเวลาพยายามไค่ควรอยู่เสมอว่าสิ่งที่เราจะควรทำมันจะถูกจะต้องจะผิดเป็นประการใด เราจะแก้จุดไหนมันจะถูกไหมพระพุทธเจ้าว่าอย่างไงถ้าแก้แบบนี้องค์สมเด็จพระยาศรีทรงแนะนำแล้วเปล่าว่ามาถูกแล้วมันผิดนี่เป็นอันว่าถ้าพวกเราทั้งหมดมีทิบาททั้งสี่ประการปฏิบัติควบคุมกำลังใจไว้ปฏิบัติ ตแต่ท,ทั้งพระวินัยและธรรมะและสมถวิปัสนาคำว่ายากในการในปฏิบัติทางการปฏิบัติมันก็ไม่มีแต่ว่าที่ทำอะไรกันไม่ได้ดีก็ขาดอิธิบาติีบวชเข้ามาแล้วก็เรียกว่าศักด์แต่ว่าบวชไม่ได้มุ่งความดีในพระพุทธศาสนา เป็นอุปสมะประชีวกาบบวชอาศัยระพศาสนากินอย่างเดียวเท่านั้นอย่างนี้ก็เป็นเหื่อของอบ,บายภูมิอาบ,บัรรดาท่านประโยคารวนจรทั้งหลายสำหรับการแนะนำกันในวันนี้เห็นว่าจะเป็นการสมควรก็เวลาต่อจากนี้ไปอบรัปาท่านทัหลายจงปฏิบัติธรรมะ ตามกำลังใจที่ท่านตั้งใจไว้โดยเฉพาะอย่างยิ่งอารมณ์จิตจงคิดไว้เสมอว่าเรามุ่งเป็นพระอริยเจ้ากันไม่ใช่ว่าเราจะมานั่งบวชให้เปลืองข้าวของชาวบ,บ้านอย่างเดียวซึ่งไปไม่เกิดประโยชน์พระอริยเจ้าเบื้องต้นคือพระโสดาบัน เออต้องการโดยเฉพาะหนึ่งมรณานุสติกรรมฐานคิดไว้สองความเชื่อมั่นในคุณพรระัตนาไตรเคารพในพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ไม่สงสัยในคำสั่งและคำสอนงของค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยปัญญาสามมีศีลบริสุทธิ์สีมีอุปสมานุสติกรรมฐานเป็นกำลังใจคือนึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์ การปฏิบัติของท่านจะนั่งอยู่ท่านไหนก็ได้ตามอัธยาศัยจะยืนก็ได้จะเดินโดยแบบจงกรมก็ได้จะนอนก็ได้เวลาเลิกท่านจะเลิกเวลาไหนค่อยเป็นไปต,ตามอัธยาศัยของท่านจะไม่กำหนดเวลาให้แล้วต่อที่นี้ไปขอทุกท่านพยายามตั้งใจปฏิบัติความดีตามคำแนะนำขององค์สมเด็จพระจินทร์สีบรมาสาศนดาสมาสมุทัยเจ้า ที่แนะนำมาแล้วนี้จนกว่าจะได้เวลาันสมควรของท่านสวัสดี